สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้มาแนะนำเว็บไซต์นะครับ ขุดเหรียญ Ethereum นะครับ อันนี้เป็นหน้าแรกนะครับ นำกระเป๋า Ethereum นะครับ จากที่ไหนก็ได้นะครับ Bitkub Binance ได้หมดนะครับ ก๊อปมานะครับ มาวางตรงนี้นะครับ ตรวจสอบนะครับ เอ ที ซี ตรวจสอบเสร็จนะครับก็ กดเข้ามานะครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ มันให้ หนึ่งจุดห้า เลยนะครับ หนึ่งจุดห้า Ethereum นะครับ เขาเขียนว่านะครับ บัญชีของคุณ มีสิทธิ์ได้รับของแถมขณะ นี้คุณมี หนึ่งจุดห้า Ethereum จับตาดูกระเป๋าเงินของคุณชำระเงิน จะส่งเร็วๆนี้ อันนี้ผมมันไม่ได้เชิงขุดนะครับ มันเป็น เชิงลักษณะเหมือนกับ จะโปรโมทอะไรสักอย่างอะโปรโมทเว็บไซต์หรือเปล่า สามขีดนะครับ มีบอทด้วย เริ่ม Telegram บอท อันนี้ไม่แน่ใจนะ ลองกดไปดูก่อน อ๋อ มันต้องเข้า Telegram ครับ นี่คืออะไรครับ กด start Don't New Channel ครับ Boom Easy Channel Please join Channel เหมือนกับมันให้ไปกด Subscribe หรือเปล่า กลับมาที่เว็บไซต์นะครับ สมัครเข้ามานะครับท่านผู้ชมก็ไม่ต้องทำอะไรนะครับ รอดูอีกห้าวันนะครับ มันจะโอนเงินให้เราจริงหรือเปล่าครับ ท่านผู้ชมก็ลองสมัครเข้ามาดูนะครับ ลิงก์ตรงนี้ก็อยู่ด้านล่างนะครับ ใต้คลิปนะครับ ไม่เสียหายอะไรนะครับ ไม่ได้มีการลงทุนครับ ดีไม่ดีค่อยว่ากันอีกทีนึงนะครับ มันไม่ใช่มีการลงทุนนะครับ เขาให้มาเลยนะครับ เยอะพอสมควรนะ หนึ่งจุดห้า อีเธเรียม แสนกว่าบาท โอเคครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้ไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย